ทำนองก็มีการประชุมคณะกรรมการไซเบอร์เซキュริตี้นะครับแล้วก็ได้รับทราบรายงานที่สําคัญคือว่าได้มีการโจมตีเว็บไซต์ในปีที่ผ่านมานว่าห้าร้อเคสนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นเว็บไซต์ของหรือระบบคอมพิวเตอร์ของการศึกษาคือโรงเรียนต่างๆโรงยาสุขโรงพยาบาลต่างๆแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแลก็หน่วยงานราการโ่นงๆที่จะโดนเยอะมากส่วนใหญ่ก็เป็นการโดนแฮ็กเว็บไซต์นะครับโดย คนร้ายเนี่ยก็จะแฮกเว็บไซต์เข้ามาเพื่อจะเชื่อมเข้าไปในการโฆษณาเว็บพนันออนไลน์ในรูปแบบต่างๆนะครับเพราะว่าอยากจะให้คนเข้ามาในในเว็บของราชการแล้วก็จะได้เห็นโฆษณาการพนันแล้วก็เข้าไปเล่นพน,นันนะครับเรื่องอันนี้พบเยอะมากนะครับกว่า30ล้าน URL แล้วก็ทังทางสกมชหรือทาง Cyber s e c u r ตี้เนี่ยก็ได้มีมาตรการทั้งระยะสั้นระยะยาวนะครับได้ประสานกับหน่วยงานทั้งหมดแล้วจะให้เป็นแก้ปัญหาเพื่อจะทำให้สำเร็จได้ภายในเร็วนี้ แต่ก็ยังโชคดีครับที่ยังไม่มีรายงานความเสียหายจากการถูกโจมตีที่ทําให้ระบบคอมพิวเตอร์ของเราเสียหายอย่างรุนแรงนี่นไม่มีนะครับที่สําคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะฝากเตือนไปยังพี่น้องประชาชนก็คือตอนนี้จะมีเว็บไซต์ที่จะปล่อยมาแวานะครับปล่อยระบบต่างๆเพื่อจะเข้าไปโจมตีมือถือของพี่น้องประชาชนนะเพื่อป้องปรมายจะดูดข้อมูลแล้วก็ดูดเงินนะเพื่อเอามาโอนเงินทำงประชาชนติดความเสียหายจำนวนมากซึ่งอันเนี้ยทาง หน่วยงานของเราก็ได้เข้าไปติดตามนะครับพยายามปิดเว็บไซต์โดยตลอดนะครับเมื่อเราตรวจพบว่ามีการทําเว็บไซต์ปลอมเพื่อปล่อยมาแวร์เนี่ยเราก็จะปิดเว็บไซต์นะครับแล้วก็เทคดาวเพื่อไม่ให้ไปสร้างความเสียหายให้ประชาชนแล้วก็จะทําเรื่องนี้ให้ดีต่อไปครับ